คุณวรุต
ครับ สวัสดีครับ คุณกระแตครับ
คุณวรุตเป็นครั้งแรกเลยเปล่าคะที่ทำรายการสดในวันสวัสดีปีใหม่ไทยแบบนี้ สิบสาม เมษายน
<laughs> ใช่ครับ ต้องต้องบอกว่าตั้งแต่ทำงานมา
ค่ะ
เป็นน่าจะสิบปีแล้วว่าครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะครับ
<laughs> ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่รับงานด้วยขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับก็เป็น เอ่อภาวะฉุกเฉินของของการระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า อะครับ ก็เลยมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาครับในช่วงนี้
อืมจริงจริงจริงค่ะแต่ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาเข้ารายการกับเราในวันนี้ด้วยนะคุณวรุตไม่พูดพร่ำทำเพลงถามเลยแล้วกันค่ะว่าถ้าเกิดมุมมองตอนนี้เลยเรื่องของตัวทองคำที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขึ้นไปเรียกได้ว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบเดือนได้เลยนะแล้วก็วันนี้มีการปรับตัวย่อลงมาแบบนี้เห็นเป็นโอกาสทางการลงทุนไหมคะมองยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อแรงแรงซื้อทองคำที่มีการขยับแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับ ที่ยังสะท้อนให้เห็นว่าทองคำเนี่ยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุน แล้วก็ยังมีแรงเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าการระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้นักลงทุนหันกลับมาถือเงินสดมากขึ้น แต่ว่าถ้ามองกันในฝั่งของ
ค่ะ
investment หรือฝั่งของการลงทุนแล้ว เราพบว่าในส่วนของกองทุนขนาดใหญ่ เอ่อ ยังมีการเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้จากในส่วนของตัว ซี เอฟ ที ซี หรือคณะกรรมการสินค้าโภคภัณฑ์ของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
อืม
มีการรายงานว่าทองคำยังถือว่า เอ่อ เป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยม แล้วก็ยังมีลักษณะของการเข้าถือครองสถานะสุทธิเป็น เอ่อ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ติดต่อกันนะครับ สถานการณ์หรือแนวโน้มดังกล่าวยังสะท้อนให้เห็นว่า ทองคำเนี่ยยังคงได้รับความนิยม แล้วก็ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อ hedge fund แล้วก็ต่อผู้จัดการกองทุนขนาดใหญ่ ขณะที่ในส่วนของตัวกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gotus
ค่ะ
เอ่อ ก็ยังมีการกลับเข้ามาถือครองทองคำ เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนทองคำ
อื ม
เอส พี ดี อาร์ Gotus ก็ถือครองทองคำรวมๆ เอ่อ หนึ่งร้อย ตัน เป็นการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อ นอกจากนี้แล้วในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotus เนี่ยหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีการถือครองทองคำเพิ่มอีกประมาณเกือบสิบตันด้วย สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวก็เป็นตัวยืนยันตัวนึงครับ
อืม
ที่สะท้อนให้เห็นว่าในยามที่เกิดภาวะวิกฤตแล้วนักลงทุนไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปพักที่สินทรัพย์ไหนดีนะครับ
ค่ะ
ทองคำก็ถือว่าเป็นแหล่งพักเงินที่ปลอดภัย แล้วก็จะมีการโยกเม็ดเงินเข้ามา ฝากหรือเข้ามาถือครองทองคำเพื่อเป็นการพักในส่วนของการลงทุนเอาไว้ครับ
งั้นแสดงว่าคุณวรุตกำลังจะบอกว่าถึงแม้ราคาทองคำจะถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งเลยที่ยังคงบวกได้แล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาต้องไต่จากระดับต่ำสุดของปีนี้กันค่อนขึ้นมาแต่ทองคำเนี่ยจะใกล้จะทำนิวไฮอีกรอบแล้วแบบนั้นยังคงไปต่อได้ใช่ไหมคะคุณวรุต
ครับ ยังยังมีทิศทางที่ค่อนข้างสดใสครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหากเราดูจาก สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าในกรณีของสินทรัพย์อื่นๆอย่างเช่นทิศทางตลาดหุ้นเอ่อหรือว่า เอ่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์อื่นๆในภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ตามล้วนแล้วแต่ถูกลดความน่าสนใจหรือมีการปรับฐานอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับขณะที่ทองคำเนี่ยยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นขึ้นมาเคลื่อนไหวใกล้ๆกับระดับสูงสุดของปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ณ ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ห่างจากระดับดังกล่าวประมาณสิบกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ขณะที่สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมีการพักฐานหรือมีการปรับตัวลงไปค่อนข้างมาก หากมองในระยะถัดไปครับเมื่อสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยยุติหรือว่าสิ้นสุดลงนะครับต้องบอกเลยว่า ทิศทางหรือแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยังคงอยู่ในภาวะชะลอตัวหรือว่ายังคงอยู่ในภาวะถดถอยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
การคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะยังคงมีทิศทางหรือมีแนวโน้มที่ยังคงชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้การโยกเม็ดเงินลงทุนเข้าไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยยังคงลดลงหรือยังคงชะลอตัวลงนะครับ
อื
ก็เลยยังคง
ม
มองมาที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือเซฟเฮเว่นว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงมีทิศทางที่จะชะลอตัวหรือว่าได้รับผลกระทบ หลังจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สิ้นสุดลงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็น่าจะเข้าสู่ภาวะถดถอยอีกสักระยะหนึ่งดังนั้นเนี่ยทองคำก็น่าจะมีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อจากแนวโน้มกระแสการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวครับ
คุณวรุตคะแต่ถ้าเราพูดคุยกันถึงในฐานะที่ทองคำเป็น safe haven หรือว่าสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอะค่ะแต่ว่าการเคลื่อนไหวต้องยอมรับนะคะว่าในในช่วงที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเองเนี่ยก็หวือหวาไม่แพ้หุ้นนะคะคุณวรุตคือถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าเราเราเรากำลังรอดูว่าตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่และก็ยังคงเชื่อว่าเงินต่างๆมันยังคงไหลอยู่ในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยได้อยู่ราคาทองไม่น่าจะมีการปรับตัวลงมาแรงได้แต่ถ้าเกิดดูจากสิ่งที่ผ่านมาไม่ก่อนหน้านี้เองเนี่ย มันมีโอกาสไหมคะคุณวรุตที่แบบมันจะลงมาห้าสิบเหรียญแบบที่เราเคยเจอแบบนั้นภายในคืนเดียวอะค่ะ
ครับเอ่อถามว่ามีโอกาสไหมต้องบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ขึ้นอยู่กับความกังวลแล้วก็ความตกใจของนักลงทุนเหตุผลที่ทองคำมีลักษณะของการสวิงหรือมีการแกว่งตัวค่อนข้างมากนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความตกใจหรือความแรง panic sell นะครับที่นักลงทุนกังวลว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่รู้เลยว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่สถานการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรแนวโน้มจะยืดเยื้อรุนแรงยาวนานแค่ไหนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ช่วงแรกๆเลยที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดในจีนเนี่ยแล้วกำลังเริ่มลามไปยังยุโรปไปยังสหรัฐเนี่ยทุกคนต่างตกใจหมดนะครับแล้วก็ขายทุกสินทรัพย์รวมทั้งทองคำออกมาก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็มีการดิ่งตัวหรือมีการทิ้งตัวลงแต่ในบางช่วงบางตอนที่สถานการณ์หรือแนวโน้มเริ่มดีขึ้นนะครับทุกอย่างเริ่มฟื้นตัวหรือ
ค่ะ
rebound ขึ้นทองคำก็มีการดิ่งกลับหรือมีการฟื้นตัวได้ดีกว่าการร่วงลงไปพร้อมๆกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับ
อื
ก็จะเห็นได้ว่า
ม
เวลาลงเนี่ยลงน้อยกว่าเขาแต่เวลาขยับหรือดีดตัวขึ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีกว่ากว่าคนอื่นเขานะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้า ความวิตกกังวลต่อการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดว่าทุกสินทรัพย์เนี่ยรวมทั้งทองคำด้วยก็อาจจะถูก panic sell หรือถูกขายกดลงมาอีกครั้งถ้าความวิตกกังวลต่อการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่หมดไปนะครับหรือพูดง่ายๆว่าเราเริ่มเห็นการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในฝั่งจีนเนี่ยที่บรรเทาเบาบางลงนะครับ
อืม ค่ะ
เมืองอู่ฮั่นที่ถูกล็อกดาวน์หรือถูกปิดไปกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งทำให้ณปัจจุบันเนี่ยคนคลายความวิตกกังวลแล้วก็มีความหวังว่าหากใช้วิธีการล็อกดาวน์ จะสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะครับ แล้วก็ ยุโรปกับอเมริกาก็เกิดการระบาดในลักษณะเดียวกันกับทางฝั่งจีนแต่ทุกคนก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีการ สามารถบรรเทาเบาบางแล้วก็คลี่คลายเกี่ยวกับการระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เหมือนกับจีนนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทุกคนเริ่ม ผ่อนคลายหรือว่าวางใจมากขึ้นนะครับแต่ ในทางตรงกันข้ามครับถ้าการระบาดเกิดขึ้นรอบสองในฝั่งจีน
อืม
แล้วเกิดรุนแรงหรือว่าเลวร้ายมากจนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นไวรัสเกิดการกลายพันธุ์แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการ panic sell ขายในทุกสินทรัพย์ทั่วโลกออกมาอีกได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ต้องบอกว่าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่กรณีการระบาดซ้ำสองนะครับหรือว่ากรณีที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากมากแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้จักแล้วว่า
อืม
ไวรัสที่ระบาดอยู่เนี่ยคือโควิด สิบเก้า วิธีการควบคุมแล้วก็วิธีการดูแล
ป้องกัน ค่ะ
เอ่อไม่ให้มันระบาดอย่างรุนแรงเนี่ยจะทำยังไงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่สถานการณ์จะรุนแรงหรือเลวร้ายไปมากกว่านี้เนี่ยถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากทีเดียวครับ
โอเค งั้นถ้าเกิดเราแปลงจากสารทั้งหมดที่คุณวรุตเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะว่ามุมมองตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยมาเข้าสู่กลยุทธ์การลงทุนในตัวทองคำกันบ้างจากมุมมองระยะสั้นกลางยาวที่ให้ไว้คำแนะนำการลงทุนในตัวทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราเรายังทาง YLG นะครับยังมองแนวโน้มหรือทิศทางราคาทองคำเนี่ยเอ่อมีทิศทางค่อนข้างเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
เราก็ให้ทิศทางหรือโมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับแต่ว่าในส่วนของระยะ กลางกับระยะยาวเนี่ยต้องบอกว่าราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างมากจนใกล้ที่จะติดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นด้านบนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเอ่อพยายามจับตาดูในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำใกล้ชิดนิดนึงแล้วก็เมื่อราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งขายทำกำไรบางส่วนหากรับความเสี่ยงได้น้อยแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงก็สามารถถือครองทองคำต่อเอ่อเพื่อไปลุ้นขายที่แนวต้านถัดไปนะครับในระยะสั้นเลยเนี่ยเรามองว่าราคาทองคำขยับและก็ดีดตัวขึ้นมานะครับติดแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นระดับสูงสุดเอ่อของเดือนเมษายนเดือนนี้ด้วยนะครับเอ่อระดับดังกล่าวเนี่ยทำให้ราคาทองคำมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาย่อลงมาแตะระดับต่ำสุดเมื่อเช้านี้
มีนา อ๋อ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม นะครับดังนั้นเนี่ยราคาเริ่ม rebound แล้วก็ดีดตัวขึ้นทดสอบระดับดังกล่าวอีกครั้งถ้าไม่ผ่านเรามองว่าอาจจะเกิดการย่อตัวนะครับแต่การย่อตัวเนี่ยอาจจะไม่ลึกมากนักก็อาจจะลงมาแถวๆบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไม่หลุดแนวรับแรกเนี่ย เรามองว่าหากราคายืนหรือทรงตัวอยู่ได้ก็มีโอกาส rebound หรือดีดตัวขึ้นแล้วก็ผ่านระดับดังกล่าวซึ่งถ้าหากผ่านระดับดังกล่าวได้ก็จะขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ซึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นระดับสูงสุดของปีนี้นะครับแล้วก็เป็นระดับสูงสุดในรอบกว่าเจ็ดปีระดับดังกล่าวเนี่ยต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าถ้าราคายังไม่ผ่านก็อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรสลับออกมาเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาครับแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะทำให้ราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นต่อแล้วก็มองแนวต้านถัดไปบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามครับหากราคา ยังคงเคลื่อนไหวหรือทรงตัวเหนือแนวรับระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เรายังมองว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังคงเป็นบวก แล้วก็ยังมีลักษณะของแกว่งตัวอยู่ในกรอบในทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา เข้าใกล้โซนแนวรับดังกล่าว แล้วก็เข้าซื้อเพื่อไปรอขายที่กรอบแนวต้านด้านบนครับ
ก็คืออาจจะแบ่งเงินลงทุนตอนนี้เป็นสองไม้ถูกไหมคะคุณวรุตไม้แรกให้เข้ารับที่หนึ่งหกเจ็ดสี่ก่อนแต่ว่ายังเน้นให้อยู่ฝั่งรองอยู่แล้วก็ไปทำกำไรที่หนึ่งหกเก้าสี่ก่อนรอบหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์สามอีกรอบหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ สามารถแบ่ง position เป็นลักษณะดังกล่าวก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ ต้นทุนของนักลงทุนและก็ความเสี่ยงของนักลงทุนที่ที่สามารถรับได้นะครับ ถ้าใครที่มีต้นทุนต่ำๆกว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้ว จะถือต่อหรือถือลุ้น ให้ราคามีการขยับหรือมีการดีดตัวขึ้นได้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าดูจากทิศทางหรือการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำตลาดโลก เรายังพบว่า ราคาเนี่ยพยายามเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับกรอบหรือชแนลด้านบนนะครับ พูดง่ายๆว่าพยายามจะขึ้นไปชน แล้วก็พยายามจะผ่านให้ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าแรงซื้อหรือทิศทางทองคำเนี่ยยังมีลักษณะเคลื่อนไหวพยายามชนกรอบแนวต้านด้านบนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าอาจจะยังทำให้ แรงซื้อยังค่อนข้างดี และโอกาสที่ราคาจะขยับหรือดีดตัวขึ้นต่อ ไปหาแนวต้านถัดไปก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันครับ
อย่างนี้สรุปได้ว่าณตอนนี้ภาพใหญ่ภาพระยะยาวยังเห็นเป็นขาขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะจนเกือบจะทะลุกรอบที่เราวางไว้ถูกไหมคะซึ่งถ้าเกิดดูจากตอนนี้คำแนะนำคือถึงแม้ว่าจะมองเป็นขาขึ้นภาพใหญ่ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดยังไงซะเวลาลงทุนก็ต้องมีการตีกรอบทำกำไรกำกำหนดจุดไว้ให้เรียบร้อยว่าจะไป take profit ที่ไหนจะไป cut loss ตรงไหนถูกต้องไหมคะคุณมรุต
โอ้ยใช่เลยครับ เพราะว่าต้องบอกว่าระดับราคาโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเป็นระดับสูงสุดในรอบ เจ็ดปีนะครับดังนั้นเนี่ยราคาทองคำไม่ไม่ถูกแล้วนะครับ
เจ็ดปีใช่ ใช
ราคาทองคำอยู่ในระดับราคาที่ค่อนข้างสูง
่
ประกอบกับ เอ่อพอหลายคนขาดทุนจากการลงทุนในหุ้น หรือว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยพอราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นมามากๆ ก็จะมีแรงขายระบายในส่วนของตัวทองคำเพื่อทำกำไรเป็นรอบๆออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น ก็อาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนแนวต้านแต่ละโซนที่เราให้ไว้นะครับ ว่าจะมีปัจจัยบวกหรือมีแรงซื้อผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้ายัง มีปัจจัยบวกไม่มากพอหรือแรงซื้อไม่มากพอก็แบ่งขายทำกำไรบางส่วนก่อนดีกว่าครับแล้วก็รอราคาย่อลงมาแล้วค่อยเข้าซื้อใหม่เพื่อเป็นการเล่นรอบแล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงลงครับ
อืมคุณวรุตค่ะขอนิดนึงค่ะแนวต้านที่ให้ไว้อะค่ะแนวต้านแรกอันแรกที่ให้ไปสามารถทำกำไรได้คือหนึ่งหกเก้าสี่อันที่สองคือหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์สามมาเข้าใจได้เพราะมันเป็นตัวที่เป็นจุดสูงสุดในรอบเจ็ดปีแต่หนึ่งหกเก้าสี่นี้ทำไมต้องเป็นหนึ่งหกเก้าสี่ด้วยอะคะ
ครับหนึ่งหกเก้าสี่เนี่ยจะเป็นระดับสูงสุดของราคาทองคำของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อ๋อ
ก็ รอให้จับตาดูระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถ้า
อืม
ราคาทดสอบแล้วแล้วเกิดยืนยืนเหนือระดับหนึ่งหกเก้าสี่ได้นะครับแสดงว่าแรงซื้อเนี่ยเอ่อมีมากหรือมีสูงกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างชัดเจนครับแต่หากราคาขยับขึ้นไปแตะๆเอ่อคล้ายๆกับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เกิดแรงขายทำกำไรสลับออกมาแต่ไม่มากราคาก็อาจจะมีลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับเพื่อเป็นลักษณะของการสะสมกำลังหรือแรงซื้อพูดง่ายๆว่าเป็นการปรับอารมณ์นักลงทุนให้รู้สึกว่าโซน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ที่เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาไม่ได้แพงเกินไปนะทุกคนไม่ได้แห่กันขายและราคายังสามารถทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้นะครับการที่ราคาสามารถทรงตัวหรือว่ารักษาระดับในระดับสูงได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเป็นการปรับอารมณ์นักลงทุนครับเอ่อก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่ราคาจะสามารถขยับผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวเพื่อไปหา
อืม ค่ะ
ในส่วนของแนวต้านถัดไปก็เป็นวิธีการปรับอารมณ์หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างเพื่อสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อครับ
งั้นไม่ได้หมายความว่าถ้าถึงหนึ่งหกเก้าสี่เราไปตั้ง short ตรงนั้นก็ไม่ใช่คำแนะนำเหมือนกันถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ครับเราเรายังมองว่าทิศทางหรือโมเมนตัมในส่วนของตัวทองคำเนี่ยยังยังเป็นเอ่อทิศทางที่เป็นเชิงบวกอยู่นะครับการเปิดสถานะขายเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าต้องเป็นลักษณะของการลงทุนในระยะสั้นจริงๆนะครับแล้วก็เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวทั้งนี้เนี่ยเอ่อถ้าเราเล่นตามเทรนนะครับโดยรอราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาแล้วเปิด long position ถึงแม้ว่าราคาจะเกิดหลุด แนวรับแรก ก็ยังอยู่ในเทรนหรืออยู่ในกรอบที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเราเล่นสวนเทรน
ค่ะ
ราคาเกิด breakout หรือผ่านในส่วนของกรอบแนวต้านด้านบนหรือจุดที่เราให้เป็นจุดในการทำกำไรเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อก็อาจจะทำให้นักลงทุนที่ไม่ได้ stop loss หรือไม่ได้ตัดขาดทุนเนี่ย มีความเสี่ยงเพิ่มตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยก็มีโอกาสขยับหรือดีดตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างไกลทีเดียว ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าหากราคาทองคำผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม เนี่ยเป็นไฮของเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นไฮของปีนี้แล้วก็เป็นระดับสูงสุดในรอบกว่าเจ็ดปี ต้านถัดไปเนี่ยจะเป็นบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหนึ่งเจ็ดสองสาม
อืม ค่ะ
เคยเป็นระดับสูงสุดของเดือนธันวาคม ของ ของปี สองพันสิบสอง นะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าผ่านเจ็ด
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ได้ต้านถัดไปเนี่ยอีกไกลทีเดียวนะครับก็คืออีกประมาณยี่สิบเหรียญขึ้นไปหนึ่งเจ็ดสองสามเลยนะครับก็จะทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมเอ่อทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อแล้วก็จะทำให้นักลงทุนที่ที่เล่นสวนเทรนเนี่ยอาจจะ stop loss หรือตัดขาดทุนไม่ทันด้วยครับ
อืมโอเคอันนี้ชัดเจนค่ะงั้นมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทองคำด้วยค่ะค่าเงินดอลลาร์ค่ะตอนนี้มีมุมมองแนวคิดยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับสำหรับดอลลาร์สหรัฐนะครับณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังคงถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจภายในประเทศของสหรัฐนะครับก็ทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีทิศทางอ่อนค่าหรือมีการปรับฐานลงประกอบกับสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่บรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายลงนะครับคนก็ลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยก็พูดง่ายๆว่าพอเริ่มคาดการณ์ได้แล้วว่าโควิด สิบเก้า จะเริ่มจบเมื่อไหร่เนี่ย แทนที่คนจะกลับมาถือเงินสดกันก็ไม่ถือเงินสดและพอหุ้นหรือสินทรัพย์ต่างๆร่วงหรือปรับฐานลงมาเยอะๆก็กล้าที่จะเข้าไปเก็บหรือเข้าไปลงทุนแล้วนะครับก็เริ่มเอาเงินกลับมาลงทุนกันแล้วแล้วก็ขายดอลลาร์ออกมา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงมาก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนทองคำแต่อย่างไรก็ตามครับดอลลาร์ที่มีทิศทาง อ่อนค่าลงมาหรือปรับฐานลงมาเนี่ยก็กลับไปส่งผลให้ในส่วนของค่าเงินบาทของเรามีทิศทางแข็งค่าหรือมีการย่อตัวลงมาด้วยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าในส่วนของเงินบาทในช่วง วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีทิศทางแข็งค่าลงมาได้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการแข็งค่าของค่าเงินบาทอาจจับตาดูโซนแนวรับนะครับสามสิบสองบาทห้าสิบสี่สตางค์ซึ่งเป็นกรอบเอ่อทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นของตัวค่าเงินบาทหรือตัว ยู เอส ดี เอ็ม ยี่สิบ นะครับถ้าไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าวเนี่ยเรายังแนะนำให้นักลงทุนเข้าเปิดโรง position ที่ระดับ สามสิบสองบาทห้าสิบสี่สตางค์
อืม
หวังทำกำไรระยะสั้นเล่นรอบ
ค่ะ
ที่แนวต้าน แรกบริเวณ สามสิบสองบาทแปดสิบเก้าสตางค์หรือว่าหาก ค่าเงินบาท เกิดมีทิศทางปรับฐานและมีการอ่อนค่าได้ต่อจนทะลุในส่วนของระดับดังกล่าว ก็สามารถลุ้นไปรอขายที่แนวต้านถัดไประดับ สามสิบสามบาทสิบสามสตางค์
อื
ซึ่งเป็นระดับการอ่อนค่ามากที่สุดในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ
ม อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ยยังอยู่ในกรอบใหญ่ๆได้อยู่ถูกไหมคะ คือประมาณ สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ถึงประมาณ สามสิบสาม บาทยังเคลื่อนไหวในกรอบนี้
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องต้องต้องยอมรับนะครับว่าดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมาทำให้ค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่าขึ้นแต่เนื่องจากส่วนหนึ่งเองเนี่ย
ค่ะ
ด้วยปัจจัยภายในประเทศ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศที่ยังได้รับผลกระทบจากการระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ค่อนข้างมาก เนื่องจากไทยเองเป็นประเทศที่ พึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าทิศทางดอลลาร์สหรัฐจะมีทิศทางอ่อนค่า แต่เงินบาทก็ไม่ได้มีการแข็งค่าสวนทางกับดอลลาร์มากนัก ค่าเงินบาทก็ยังมีลักษณะของการแกว่งตัวเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่ค่าเงินบาทจะแข็งค่ามากๆ
อืม
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยาก แล้วก็แนวโน้มของค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่กล่าวไปมากกว่าครับ
ค่ะ ไม่แน่นะคะ ตอนนี้เราเจอจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงเรื่อยๆนะคะ คุณวรุต เราอาจจะแบบว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำแล้วเงินบาทกลับมาแข็งค่าก็ได้นะคะ ถ้าโควิดมันในประเทศเราดีขึ้นขนาดนี้ค่ะ
ครับ ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องต้องบอกว่าถึงแม้ว่า สถานการณ์การระบาด หรือว่า ความสามารถของแพทย์ไทยเนี่ยจะจะมีความสามารถในในส่วนของการรักษาผู้ติดเชื้อได้นะครับ หรือควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ย แต่เรายังมองไปว่าเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวหรือว่าเม็ดเงินที่จะกลับเข้ามาทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมีทิศทางสดใสหรือมีทิศทางเติบโตเนี่ยอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้หลายคนยังมองว่าเศรษฐกิจของไทยเองเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ อุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวโยงกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
โดนด้วย
สิบเก้า ที่ยัง
ค่ะ
มีทิศทางหรือมีแนวโน้มที่ยังดำเนินต่อไปในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ย คิดว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทเนี่ยก็ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือทรงตัวอยู่ในกรอบดังกล่าวครับ
ได้ค่ะ งั้นมาสรุปกันหน่อยค่ะ คุณวรุตสำหรับคำแนะนำทางการลงทุนหน่อยเนาะว่าวันนี้เนี่ยคุณวรุตมีให้กรอบแนวรับแนวต้านของแต่ละสินทรัพย์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัว Gold Spot นะครับเรายังแนะนำว่าอาจจะรอจังหวะราคาย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาบ้างนะครับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งหกเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งหกหกสาม นะครับหนึ่งหกหกสาม
ค่ะ
เนี่ยเป็นจุด stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนสำหรับฝั่งซื้อหรือฝั่ง long นะครับจุดทำกำไรก็ทยอยแบ่งบางส่วนก็ได้ครับ หนึ่งหกเก้าสี่ หากผ่านได้ก็รอไปปิดสถานะ ที่ระดับสูงสุดของปีบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งขายบางส่วนหากดัชนีหรือราคา Gold Spot ผ่านได้ก็สามารถถือต่อหรือว่าลุ้นต่อได้สำหรับนักลงทุนที่มีต้นทุนถูกๆหรือต้นทุนต่ำๆนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว
ขายไปหมดแล้วค่ะคุณวรุต
จี โอ เอ็ม สองศูนย์ เราให้แนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก แล้วก็ต้านแรกบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็จะมีส่วนต่างจากตัว Gold Spot เนี่ยอยู่ประมาณ สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในส่วนของตัว Gold Future จี เอ็กซ์ เจ สองศูนย์ ให้แนวรับแรกคิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถึง สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อบาททองคำครับแล้วก็ถ้าเป็นทองคำแท่ง
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า เรามองว่าโซนที่จะเข้าซื้อก็คือบริเวณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ทยอยขายทำกำไรเนี่ยบริเวณ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับส่วนเงินบาทก็ยังประเมินอยู่ในกรอบแนวรับระดับ สามสิบสองบาทห้าสิบสี่ สตางค์แล้วก็แนวต้านระดับ สามสิบสองบาทแปดสิบเก้า สตางค์แต่หากผ่านระดับ สามสิบสองบาทแปดสิบเก้า สตางค์ได้ก็มีลุ้นที่จะอ่อนค่าต่อทดสอบระดับ สามสิบสามบาทสิบสาม สตางค์ครับ
อุ้ยคุณวรุษขางั้นแสดงว่าตอนนี้ทองคำแท่งเราไปซื้อได้แล้วสิคะเพราะราคาวันนี้ราคารับซื้อที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรับขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนี่ พรุ่งนี้ไปซื้อได้เลยใช่ไหมคะ
ครับก็ทองคำแท่งก็สามารถเข้าลงทุนได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่า เอ่อในส่วนของตัวทองคำแท่งเนี่ย ระหว่างวันเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางช่วง จะมีการสวิงหรือมีการแกว่งตัวของราคาค่อนข้างมากนะครับเวลาขายเนี่ยก็อาจจะต้องขายให้ทันด้วยเพราะว่าอาจจะไม่ได้ สามารถเคาะซื้อเคาะขายได้ง่ายเหมือนกับตัวในส่วนของตัวตลาดทางฝั่ง TFEX นะครับก็อาจจะต้องรีบวิ่งไปที่ร้านทองให้ทันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของลูกค้าทาง
ค่ะ
YLG เนี่ยก็ยังมีแพลตฟอร์มที่สามารถเทรดผ่านออนไลน์ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจแล้วก็ในส่วนของความนิยมหรือว่าความถนัดของนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคคุณรุ่นขออีกหนึ่งคำถามค่ะเมื่อกี้เปิดแอบเปิดดูนิดนึง จี โอ เอ็ม สองศูนย์ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ค่ะณระดับแบบนี้ทำอย่างไรดีคะเข้าก็จะเข้าไม่ทันแล้วเปิด short เลยดีไหมคะ
<laughs> ครับเออจริงๆถ้าในส่วนของถ้าเป็นลักษณะของตัว ตัว จี เอ็ม อะนะครับถ้าสามารถผ่านหรือว่าสามารถยืนเหนือในส่วนของแนวต้านแรกได้นะครับก็ยังสามารถถือลุ้นต่อได้นะครับเพื่อไปรอขายในส่วนของตัวแนวต้านถัดไปอะนะครับก็อาจจะจับตาดูว่าเอ่อบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เนี่ยตัว จี โอ เอ็ม สองศูนย์ สามารถยืนได้แข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนถ้ายืนได้แล้วมี ท่าทีที่ ยืนสามารถยืนได้อย่างมั่นคงนะครับก็สามารถถือต่อแต่ว่าในส่วนของการไล่ซื้อเนี่ยเออเราไม่แนะนำหรือว่าเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายสวนลงมาเนี่ยเออถ้าจะเสี่ยงจริงๆเนี่ยไปรอที่แนวต้านสำคัญ
ค่ะ อืม
ใกล้ๆกับเออระดับสูงสุดของปีก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือหากคิดเป็นตัวเอ่อตัว จี เอ็ม โอ สองศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะบวกเข้าไปอีกประมาณ สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมชัดเจนดังนั้นตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ไล่ราคานะคะแต่ว่าให้รอดูอย่างแข็งแกร่งก่อนดูยังไงคะคุณวรุตดูอย่างแข็งแกร่ง
ครับก็อาจจะดูว่าพอราคาขึ้นไปแตะเนี่ยสามารถยืนหรือว่าทรงตัวอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้หรือเปล่านะครับถ้านักลงทุนที่สามารถเปิดกราฟ ดูได้เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยน time frame มาเป็น time frame ที่ย่อยลงนะครับสัก
ค่ะ
time frame ห้านาทีหรือสักสิบห้านาทีก็ได้ถ้า เราเริ่มเห็นการทรงตัวหรือการยืน ได้อย่างแข็งแกร่ง ใน time frame ที่มันย่อยลงมานะครับเราก็จะเห็นเลยว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มสามารถทรงตัวหรือว่ายืนเหนือระดับดังกล่าวได้แข็งแกร่งแล้วนะครับก็อาจจะสามารถถือต่อหรือว่าลุ้นต่อเพื่อไปรอขายที่ระดับถัดไปหรือแนวต้านถัดไปก็ได้นะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวรุตมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ ก็